สวัสดีครับ วันนี้นะครับเอ็ดดี้คนหน้าตาดีก็จะมา ย้อมคามนะครับทำคลิปย้อมคามให้ ดูนะครับว่าการก่อหม้อคามของเอ็ดดี้คนหน้าตาดีนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยว จะเอามาทำสู่เบิงนะครับสิเฮ็ดให้เบิงนะครับว่า มีวัตถุดิบอีหยังแน่นะครับ หรือวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มี เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมี ขี้เถ้านะครับขี้เถ้านี่หนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มีมะขามเปียกหนึ่งกิโล แล้วก็ใบบักม่วงนะครับ ใบกำหนึ่งแต่ว่ากำใหญ่ครับ แล้วก็เกลือ ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ขมิ้นขมิ้นชันนะครับ
ครับ
ถ้าขมิ้นจังสี่คือขมิ้นล่ม
ทำมินนอน
ขมิ้นนอน แต่ถ้าตั้งไว้สี่คือขมิ้นชัน
โอเค
โอเคปะ
ได้
ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ขิงว่ะ
โอ้ย อันนี้เนื้อข้าม
ครับผม
นี่ล่ะข้ามที่เราจะเอามาย้อมนะครับ มันสิเป็นนุ่มๆเป็นโคนนี่ล่ะ แต่ว่าข้ามตัวนี้ได้มาจาก ใบ ที่เขาไปเกี่ยวมาแล้วก็มาหมักไว้แล้วก็โยกโยกผสมกับปูนขาวแล้วก็โยกโยกจนกว่ามันได้เนื้อข้ามนี่ขึ้นมา
อืมครับผม
นี่เป็นเนื้อแบบนี้ เดี๋ยวเสร็จก่อน
ถ้าเปลี่ยนจากข้ามเป็นไก่ตัวหนึ่งนี่ก็สิเป็นต้มไก่เลยเพราะว่าเครื่องครบ
เออน่าน่าจะเป็นแบบนั้น ถ้าเปลี่ยนหมองนี้เป็นไก่นะก็จะเป็นต้มไก่นะครับ
แม่น
แต่อันนี้เราจะมาทำคามก่อหม้อคามนะครับ อันนี้คือ กระชายนะครับ กระชายนี่เฮามาเฮ็ดก่อหม้อคาม
อ่าฮะ
เพราะว่าช่วงนี้กระชายนี่กำลังดัง
อ่า
เอามาก่อหม้อคามเพื่อที่สิกันโควิดนะครับ ช่วงนี้ เออ อันนี้ก็คือกระชายกระชายกับบ่หลายครับกำน้อยๆนะครับ แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้ แล้วก็ ข่านะครับข่านี่ก็กำหนึ่งกำใหญ่เติบนะครับ
ปกติไอ้เป็นคนมีข่าวบ่
นี่เด้มีข่าแล้วเนาะ
<laughs> ปัญหามาให้ว่ากัน
อืมเดี๋ยวสิหาว่าเฮาบ่มีข่า
โอเคครับ
นี่คือ ข่านี่ข่าตะไคร้เอาคือบ่มีใบมะกรูด ใบมะกรูดบ่ได้ใส่ครับใบมะกรูดเอาไว้ต้มไก่นะครับ อันนี้ ก็สิมีบักเฟืองนะครับมะเฟือง หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า star fruit
บู
เรียนมา อันนี้ก็คือน้ำตาลสด นี่เป็นน้ำตาลเออบ่แม่น
<laughs>
น้ำตาลบ่แม่นน้ำตาลสด น้ำตาลทรายสันดอก น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลนะครับ นี่คือกอหมอคาบนะครับ ใส่เนื้อคาบนี่เป็นตัวเมนหลักคือหนึ่งเออสามกิโลนะครับ คาบนี้จะสามกิโลนะครับ เดี๋ยวเอาไปทำแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมวิธีการทำครับผม ครับขั้นตอนแรกก็เอาข่าก่อนนะครับ แล้วนะครับเราก็ต้องเอามีดสับไปแบบนี้นะครับจังเทนะครับ แล้วก็เอานี่ลงลงหม้อต่อไปตะไคร้นะครับ สับไปเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
แล้วก็เอาลงหม้อนะครับ
อยากเจ้าของบาด <laughs>
ลงหม้อครับ ต่อไปกระชายนะครับ
กระชาย
อันนี้การโควิดนะครับ แล้วก็ใส่หม้อนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเรียนมานะครับ
สูตรสิบสี่สิบสี่
อันนั้นมันสูตรปุ๋ย
<laughs>
ต่อไปบักเฟียงนะครับ เป็นอย่างคนคือ star fruit รู้บ่
บ่
fruit ภาษาอังกฤษก็แปลว่าหาอาหารแม่นบ่
อาหาร
เท้าสับแบบนี้เป็นรูปดาว
อ่าฮะ
อืมเลยเป็นอาหารดาว
โอ้ เป็นสั้น
Okay. Yeah.
บักเปี้ยงเนี่ยเหลี่ยมหลายเด้อ
มันเยี่ยมหลายเนาะ
แม่น
นี่ต่อไปลงหม้อสูตรนี้สิซอยให้ให้หม้อข้ามนี่ก่อหม้อได้ไวขึ้นนะครับ ปกติถ้าเราก่อหม้อแบบสูตรทั่วไปก็จะช้านะครับ แบบนี้ก็จะสิไวขึ้นก่อหม้อประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงก็สามารถยอมได้แล้วนะครับ อันนี้คือขมิ้นล่ม
เครื่องมินล่ม
ขมิ้นล่ม
ว่าเป็นหัวมัน
บ่ถ้าขมิ้นชันมันสิเป็นแบบนี้
โอ้โอ
นี่
เคครับ
โอเคบ่เดี๋ยว
แก้ว <laughs>
สิบ่คือรายการเสียบ ว่ามาเฮ็ดกับข้าวติ นี่คือใบมะม่วงนะครับ ใบมะม่วงก็ สับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเฮ็ดทาเกาอืม เดี๋ยวเขาก็หอบใส่นี่
เบิ่งไปเบิ่งมาก็ยังเฮ็ดของเฮ็ดหน่อยเนาะ
ว่าเป็นของเฮียหน่อย
แม่น
นะครับพอได้มาแล้วเราก็จะเอา ไปต้มนะครับ ขึ้นหม้อ นี่ เราก็เร่งไฟ ไฟคือบ่ติด นี่นะครับเร่งไฟอันนี้ก็จะต้มจนมันสุกประมาณ เราใช้น้ำอยู่ในนี้ประมาณ สามลิตร
ตัด
ครับเมื่อเรา ต้มอันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วในระหว่างรอเราก็จะ เตรียม เนื้อคามกับน้ำเพื่อที่จะรอผสม กับน้ำ ต้ม ไก่
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
กับน้ำต้ม ที่จะเอามาปรุงกับหม้อคามนะครับในระหว่างรอนะครับเราก็จะเตรียมคามก่อนนะครับขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาเนื้อคามนะครับที่เราเตรียมไว้สามกิโลนะครับลงในหม้อที่เราจะก่อกับคุนะครับที่เราจะก่อนี่ลงไป ต่อไปก็คือมะขามเปียกหนึ่งกิโลลงไปนะครับแล้วก็ขี้เถ้านะครับปกติขี้เถ้านี้เขาจะเจาะรูด้านล่างนะครับขี้เถ้านี้ไม่ใช่ขี้เถ้าธรรมดานะครับเป็นขี้เถ้าจากต้นบักขี้เหล็กนะครับต้นที่สามารถใช้เป็นเถ้าด่างได้ก็คือต้นมะพร้าวต้นตระกูลพวกมะพร้าวนี่แหละปาล์มเปิมอะไรพวกนี้บักงิ้วพวกนี้
ครับผม
คนไทยเอ่ยอย่าง
มายิ้ว
มะงิ้ว
<laughs>
ต้นนุ่นนุ่นนุ่น
ต้นนุ่น
ต้นนุ่นพวกนี้
พี่เอสผมมีคำถามมาถามครับ
บักนุ่นโล่นึงกับเด็กโล่นึงอะไรนะก็กันก็เล็กแล้วเนาะ
ก็นักเท่ากันครับเพราะว่ามันโลหนึ่งไง
บ่ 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 ตัวนี้หาเรื่องดีวะ
คำถามเช่าเลยนี่ เช่าปัญญาไหม
เพราะเขาคิดว่าเหล็กมันหนักกว่าเนาะ เออว่ามันซ้ำกัน อันนี้ก็คือนุ่นหนึ่งกิโลเออพ่อแม่ อันนี้ก็คือขี้เถ้าหนึ่งกิโลนะครับเทลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องใช้น้ำด่างนะครับ เราผสมลงไปในหม้อเดียวกันเลยแล้วต่อไปตัวนี้ก็คืออาหารว่างนะครับสำหรับคามเราก็จะ ทำลงไปเลยนะครับ คือนางจีนขนาด
น้ำตาลนี่ใส่ถุงนึงเลยเลยบ่พี่
น้ำตาลนี่โลหนึ่งเลยนะครับ
อืม
เพิ่มความหวานนะครับต่อไปเกลือ ลงเลยนะครับ แล้วก็ สวมถุงมือให้เรียบร้อยนะครับ
โอเค
แล้วก็เทน้ำนะครับน้ำที่เราเตรียมไว้นี่ก็คือห้าลิตรนะครับ น้ำห้าลิตร แล้วก็ เราก็จะใช้เวลาขยำอยู่นี้ประมาณ สามวัน
เจ้าเฮ็ดผู้เดียวโลด
เออ เอาไปอยู่นะแม่
มือเปื่อยบ่ดิ
จน จนกว่ามันจะเข้ากันนะครับเราไม่จำกัดเวลานะครับเราจะขยำจนน้ำมะขามเปียกจนเนื้อขามนี้ ละลายเข้ากันนะครับ ในที่สุดก็ ละลายน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ พอละลายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปดู หม้อสมุนไพรกันโควิดเฮานะครับว่ามันสิ รสชาติเป็นจังใด
Action
ครับผม ในที่สุดหม้อที่เราต้มสมุนไพรไว้นี้ก็ หอมนะครับ หอมน่ารับประทานมากว่าเป็นต้มไก่
แต่จริงๆกินไม่ได้นะครับ
ซิมมึงบ่
ด้วยบะหิกะ
โอเคเมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอามา เทลงเพื่อที่จะตวงนะครับ ให้มันได้ หนึ่งกระบวยครึ่งนะครับ แล้วก็ นำหม้อคามมานะครับแล้วก็เทลงเลยนะครับ เทลงหม้อคาม ให้มันได้หนึ่งกระบวยครึ่ง ต้องใช้ ตัวกรองนะครับ นี่นะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยรอจนกว่า น้ำคาม จะ มีสี เหลืองนะครับ ก็ต้องใช้วิธีการผสมให้เข้ากันนะครับโดยการโจ้ประมาณสิบครั้ง เพื่อที่จะให้อากาศ ลงไปข้างล่างด้วยนะครับ สอง สาม ม สี่
สีจากคามนี่ทาบ้านได้ไหมครับ
ห้า ฮะ
สีจากคามนี่ทาบ้านได้ไหมครับ
เอาไปท่าบ้าน เออว่าก็ดีเด้อเนาะแต่บ่คันเห็นไผเอาไปท่า ฮอดใส่ละบาด
หอดหาแล้วอ่ะ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับก็โจกทิ้งไปแบบนี้สิบครั้งแล้วก็รอนะครับ รอจนกว่าน้ำจะเหลืองนะครับ โอเค ครับผม ในที่สุด ก็ถึงเวลาแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ เป็นสีอะไรนะครับ เห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
สียัง
สีเหลียง
ดูมันต้องใช้วัต อุปกรณ์ที่ทันสมัย น้ำคามของเราก็จะมีสีแบบนี้นะครับ มีสีเหลืองแบบนี้ก็คือย้อมผ้าได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ นำไปย้อมผ้านะครับ ครับผม ในที่สุดเท่าใดน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็สิเอามาย้อมนะครับ ก่อนอื่นเรา ต้องตักตักเอาด้ามข้างบนนะครับเขาสิบ่ใส่ด้ามข้างล่างเพราะข้างล่างมี มันมีกากหลายนะครับมีตะกอนหลายเขาตักเอาข้างบน
มีแต่ก่อน
ลงมานะครับ ครับผมในที่สุดก็ได้แล้วเรียบร้อยนะครับท่ามกลางฝนตกค่ำนะครับ ผ้าของเฮาก็ ย้อมผ้าคามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็สิขอลาไปก่อนครับผมฝนตกค่ำไปแล้วครับ